ยังมีข่าวอะไรอีกบ้าง ไปติดตามรับชม ต่อด้วยสปอตไลท์สีเทา โดยทีมข่าวไทยทีวีค่ะ
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีรพลทองมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นประธานในการเปิดงาน เอ็ม เจ ยู Thank you Press Party สองพันยี่สิบสาม ผู้บริหารมหาวิทยาลัย พบปะและขอบคุณสื่อมวลชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อกระชับความสัมพันธ์ชาวแม่โจ้ และพี่น้องสื่อมวลชน โดยโอกาสนี้มีคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ นายกสมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้ และคณะสื่อมวลชนทุกแขนงเข้าร่วมงาน ณ ห้องเชียงทองหนึ่ง ศูนย์ประชุมนานาชาติคุ้มคำเชียงใหม่ ซึ่งในการจัดกิจกรรม มหาวิทยาลัยแม่โจ้พบปะและขอบคุณสื่อมวลชน เป็นการแสดงความขอบคุณสื่อมวลชน ที่มีส่วนในการเผยแพร่ข่าวสารกิจกรรม งานวิจัยต่างๆ ซึ่งล้วนเป็นผลประโยชน์แก่ภาคประชาสังคมให้สามารถนำไปต่อยอด โดยที่บรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างอบอุ่น มีกิจกรรมนันทนาการ สานสัมพันธ์พี่น้องสื่อมวลชนและคณะผู้บริหาร พร้อมกับได้มีการมอบของขวัญแทนคำขอบคุณ ร่วมกระชับความสัมพันธ์อันดีของพี่น้องชาวสื่อมวลชน